คือการถือกล้องต่อ ถือกล้องต่อ ตอนเดินยังไม่ต้องถ่ายก็ได้
เอาเฮ้ย
แค่ถือไว้ก่อน
คลิป
เอ้า
ไอมาวินคนกดนะ
แล้วมาจะกดจุดคลิปทำไมไม่ต้องลง2ตอนเลย
เอาเหรอ
เออช่างมันเถอะ
ก็กูมีคลิปตัดต่อหนึ่งแต่มันก็สามารถเอามารวมกันได้แล้วก็สามารถตัดส่วนไหนก็ได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยส่งไปให้มึงทำได้ไหมเพราะกูทำไม่เป็น
โอเค
เออ
เพราะว่าผมเคยในคลิปเพราะว่าในคลิปเขาก็ทำติดต่อมาตัดต่อมาคลิปหนึ่งละ
พอ ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดินไปถึงสระเดี๋ยวเดินอ้อมเสร็จแล้วค่อยถ่ายต่อ
โอเค
ตอนนี้พวกผมกำลัง march ไปที่สระว่ายน้ำ
ซึ่งทางก็จะไกลพอสมควร
อ้อมไปยังรูปปั้น ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย
ไกลมากเลยเหรอ เอาขนาดนั้นเลยหรือ
ก็ทางเดิมที่เรามา
จริงๆเราไม่ต้องเดินมาไกลขนาดนี้ก็ได้
ถ้าหาไม่ไกลขนาดนี้เดี๋ยวพี่ป้าเห็น
<laughs>
นั่นแหละฮะเจอกันตอนถึง ต้องใช้คำว่าอะไรวะเจอกันตอนถึงรูปปั้นแล้วกันพอดไว้ครับเมื่อ ถ่ายแล้วใช่ไหม
เอ๊ะ
เมื่อกี้มันเห็นเด็กคนหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ฮะ
จะไม่ใช่ นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหมนะครับแต่ว่าตรงรถ SUV สีดำฮะนั่นแหละคนนั้นเขาน่าจะเห็นเราแล้วนะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าก็ช่างมันเถอะไม่ใช่ target เรา ไม่ใช่เป้าหมายเรา
โอเคซูมได้แย่มากซูมทีเบลอโคตรเลย
เราเดินอยู่ด้วยไง
และ และจะกดไปเพื่ออะไร
ก็มอยบอกให้พี่ลงคลิปใหม่พี่ก็จะถ่ายคลิปใหม่ลงเนี่ย
โอเค
คัด แบบใครวะ
ว้าว นั่นแฟบซักผ้าใช่ไหม
แฟ บใครวะ ใช่แฟบซักผ้า
เออ
คัด ร้องเพลงอะไรหน่อยไหม
ไม่อ่ะ
เอวได้ยราลีฟันโฮดิฟารอน รอสไตวาดิเดสเตฟีโล โตดารายีชายาฟิกรายิก รอสไตวาดิเดสเตฟีริตาฟุสิกรัสนายาอินราอินรัสนา กัสฟะโฮ โจโลโล อย่าเบียดกูเยอะดิ
You and we ma this is the space this rain this war The cut it out save on plasma
วี มา โฮ
holy I don't phone and poison weaving and you the we ma
เฮ้ย ส่งตะกัว ส่งตะกัวให้หนึ่งนะ เรียบร้อย คีย์แตกหมด คัดคัดคัด อ่ะมาถึงที่หมายแล้ว
ในที่สุด
ค่อยๆ ค่อยๆไปที่เดิมแม่งกว่าจะมาถึง ไอ้เพลงเมื่อกี้ คลิปโดนระงับการโดนระงับรายได้แน่เลย ติดเหลืองแน่โดนปิดช่องชัวร์ โดนระงับรายได้ทั้งที่ยังไม่มีทั้งที่ยังไม่มีรายได้ ผู้ติดตามเพิ่ง4 คน หรือ5วะ
เติม
4
ถ้า5นั้นช่องฉันก็ติดตามถึง5แหละเพราะไม่มีใครติดตามอีกเลย
<laughs>
มันก็เลยแบบกูเศร้าเลยกูต้องไปหาคลิปทำต่อแล้ว ซึ่งสำหรับเขาทำคลิปสั้นๆลงก่อนแล้วก็ค่อยทำคลิปยาวลง
คลิปยาวมันถ่ายง่ายกว่าคลิป short มันต้องคอยบอกพะวงว่ามันจะถึง1 นาทีเมื่อไหร่ ทีนี้ พุ่งไปหมอบ ดังเดิม มันยังอยู่ไหมล่ะ ไอ้นี่มันขัดคำสั่งอันนี้แม่จะหาว่ามันขัดคำสั่งแม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ดูน้องเนี่ย
คงงั้นนะ
แต่กูก็ทำแต่กูก็คงไม่ตามเขาหรอกที่ช่างมันเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวไปฆ่ายิงใครวะ
นั่นจะไปพ่อแม่เขาน่าจะไปซื้อแก๊สนานแน่เลย เอ้ามากันแล้วนี่
เอา
Bro what the hell
เอาชิบหายแล้วหมอบหมอบหมอบหาที่หมอบหาที่หมอบ
สวยแล้วไง
หาที่หมอบหาที่หมอบ
ถ่ายคลิปอยู่นะไม่ได้โพสต์ไว้นะ <laughs> มาเร็วๆหน่อยมาวิน ไอ้
ไปที่เดิมไปที่เดิม ไปที่เดิม
ไอ้โอ้ย
ไอ้กีตาร์ยังอยู่ไอ้กีตาร์ยังอยู่ไหม
ใช่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
พ่อแม่เขาดูอยู่
ไอ้โฟกัสไม่มีใช่ไหมไม่ได้มีโฟกัสใช่ไหม
ใช่ไม่มี
โอเค
ตอนนี้พ่อเขาใส่เสื้อเทาอยู่ตรงโน้นแล้วก็แม่เขาได้ใส่เสื้อเขียว
เห็นละ
โอ้ย
ไปพุ่มไม้ทางซ้ายนะจะค่อยไป
ได้3 2
นี่แหละ
ขอไม่นอนก็พอเลยขอย่อก็พอ
โหลดก่อนลืมโหลด วิ่งมาตั้งนาน
โอ้แสงเข้ากล้อง หมอบลง
พ่อมึงเห็นหรือยัง
ยังหรอก เออเขาเห็นแล้วแหละมองมาทางนี้แล้ว
พ่อมึงเป็นร้อยโอกาสที่อยากจะเยอะเลย มี3นะ เอ้ย น่าจะพอยิงได้อยู่ แมลงเคี้ยอะไรกินไปหมดเลยวะเนี่ย
นั่นไงน้องเขากำลังจะกลับแล้ว
เอา
ขึ้นบันไดแล้ว
ไอ้ตั๊ด เราขอกลับบ้านไปได้ไหมเรารู้สึกเจ็บท้องอ่ะ
ได้ได้ได้
กลับบ้านได้เลย
ต้องนั่งแล้ว
นั่นไงน้องเขาอาบน้ำแล้วจะกลับแล้วจริงด้วย
งั้นก็ไปสวนด้านหลัง
โอเค
เอราไดราดีฟันโฮดีฟาโร อาคาโฮดีฟันโฮดีฟาโร อีสาโรดีกาบินยานดีครายี
ราสายาบานดีคราสดีจะพุเซกัสเซดาเซฟายกราสาวเซสพอเดินไพรอยพอ เซวีวิงอยู่รันวีมา
ภาษารัสเซียออกเสียงยากจริงๆ
อืมใช่
ยากกว่าเยอรมันอีก
ยากกว่า
ยากกว่ารัสเซียมีภาษาอะไรอีกนะ ฟินแลนด์พอสู้ได้ปะ
มั้ง แสงกล้องดูน้อยไปหน่อย
นี่แล้วสไลด์เลยเหรอ หวังว่าปืนจะไม่หัก
<laughs>
ไกลอยู่นะ
อ่าฮะ
ได้ trick shot ลงช่องแล้ว ไปสวนด้านหลังถือว่าเช็ดกางเกงไว้ด้วยเลย สวัสดีครับใช่ครับน้องผมครับ
กีตาร์กี่ใส่อะ
น่าจะยังอยู่ที่ตรงที่ล้างตัวนั่นแหละไปหา
อ่า
เยอะ กล้อง ต้องใส่ออปติกแล้วตรงนี้ครับนี่ไป เติม stamina ด้วยนะเต้าหู้กันไหม
อือฮึ
พักก่อนไหม
ได้
เอา สู้กับเรียกกิ๊ก โอ้ ไม่ใส่แม่งแล้ว
สเตลมา
ไปอ้อมนู่นมาสองรอบ
กะว่าจะขอโทรหาพี่ก็หาย กินอะไร
อะไรน้ำเต้าหู้แบบ อาม่าผมเขาทำภาษาทำไว้
อ่ะอาม่าทำ
โอ้โหทำไมของดูปั้นใหญ่จังอ่ะ
มีอีกกระบอกหนึ่งครับใหญ่กว่านี้อยู่แต่ว่ากระบอกนั้นเป็นไม้นะฮะ
ทำไมต่อเก่งจังอ่ะ
ขอชิมหน่อย
ต่อเองใช่ไหมเนี่ย
ชิม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่กันไม่เห็นต่อได้ขนาดนี้เลย
อะไรต่อมาริโอตัวใหญ่ซะขนาดนั้น
เป็นที่จำนวนบริกครับ เป็นที่จำนวนบริกครับ
นี่ไงเนี่ย
แม่มึงเพิ่งเคยเห็นเลโก้กูใช่ไหม
เออ
ต้องไปหมอบอีกแล้ว
อ่าฮะแต่ว่านึงฉันปิดฝ่ามือเดียวไม่ได้ <laughs> โอเค
คลิปคนดูไม่รู้เรื่องแน่เลยกี่นาทีแล้วเนี่ย
18 นาที
โอ้จะ20แล้วใช่ไหมเนี่ยคลิปรวมอ่ะ
ใช่ของงั้นอะ
โดนปิดช่องแน่นอน
ปิดช่อนอย่าง
แต่อย่างน้อยมันก็เป็นเพลงโซเวียตไม่ใช่เพลงนาอันนั้น ไม่ใช่เพลงนานั้น
<laughs> อ่าฮะ
เนี่ยน่าจะแค่ติดเหลืองไม่ปิดช่องหรอก เฮา
เฮ้ย ช่องกูไอ้เหี้ย ถ้าเป็นช่องมึงกูไม่ว่าเลย อันนี้ช่องกู เอาคลิปนี้ไปลงช่องมึงด้วยก็ได้ อย่างน้อยเผื่อจะได้มีคนดู
เออ มีคนดูสักหน่อย
เออ พ่อแม่กูก็ออกไปตลาดนี่หว่า
For this long
นี่เพลงนานนี่หว่า อันนี้
Oh no! Oh no! ซวยแล้วไง ซวยแล้วไง ต้นไม้ปลอม
เอาเพลงฟินแลนด์แล้วกันเนี่ย
โอ้โห โคตรรัวเลย เตรียมพร้อม
ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ใช่ไหม
ใช่
ใครบ้างวะเนี่ย กูไม่รู้จักสักคนเลย ซูมดูตรงนี้แล้วกัน เอาดูว่าเผื่อมีคนจะ ลืมโหลดอีกละ ชิชาเซปูเลคาโน Loading round shot Loading round shot ลานาเดดฟุต ลานาเดดฟุตช็อต โอ้ เหมือนจะมีเด็กเห็นแล้วนะ โอ้โห ขอดูในกล้องหน่อย ไม่ ถ้า โอ้ กูอาร์ไคฟ์อีกรอบ อันนี้
มันช่างแสบตาซะเหลือเกิน
อันนี้เป็นแสงของทรินิตี้ ใช่ไหม อาบิดอสจะออกสีฟ้าๆ ป่ะ
มั้ง
มันก็สีฟ้าๆ ชมพูชมพูหมดนี่หว่า แต่นี่แสงของทรินิตี้ มันจ้าซะเหลือเกิน แหม แสงมันแยงเข้าไปในดวงตา ขืนมองนานๆ ตาจะบอด
<laughs>
ลิขสิทธิ์ไหมวะ ลิขสิทธิ์แตกแน่เลยเนี่ย <laughs> อีกอันหนึ่งกูจำได้อยู่ อันนี้ท่องขึ้นใจเลย หมอว่าตาคนบอด ไอ้หมอ บอดบ้าเลย ถ้าตามันบอด จะเดินข้ามถนนไปได้ยังไง รถแปดเลน ผมต้องเผชิญโชครถ 10 ล้อ รถบัส เดี๋ยวเอาใหม่ ผมต้องเผชิญโชครถเบนซ์ รถ 10 ล้อ รถบัส รถเก๋ง เดี๋ยวนะ มันพูดอะไรวะ <laughs> เพิ่งจะพูดไป เพิ่งจะบอกไปว่าอันนี้ท่องจำแม่น รถ 10 ล้อ รถบัส รถเบนซ์ รถเก๋ง รถไถ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ ไปเด็กๆ กูยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ เด็กเขากลัวอะไรหรือเปล่า
POV ของแท้
อย่าดีกว่า เด็กน่าจะกลัว ไปหาที่นั่งคุยกัน
โอเค
<laughs> 2 วันแห่งการชิงขนมปี๊บกำลังจะมาถึงฮะ
<laughs> แห่งการชิงขนมปิ๊บมือถือ
เออ เออเดี๋ยวอาจจะมีคลิปกีฬาสีที่โรงเรียนผมลงนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสกับศุกร์ที่วันที่7กับวันที่8ที่จะมาถึงเนี่ยครับวันพฤหัสกับศุกร์หน้าเนี่ยมันเป็นวันกีฬาสีของโรงเรียนผมครับ ซึ่งผมไปเนี่ยไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะแต่ว่าครูโดนครูบังคับไป ไม่เป็นไร อย่างน้อยจะได้ไปจีบไอ้ไนท์ซะนะอย่างน้อยจะได้ไปจีบไอ้ไนท์
สมมติอาจจะมีถ่ายกีฬาสีก็ได้แต่อาจจะมีนะ เพราะว่ากีฬาสีอาจจะไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์เท่าไหร่ก็มีแต่นั่งเชียร์นั่งเชียร์
นั่งคุยกับอีก <laughs> ไปกีฬาสีไปดูกีฬาไปเชียร์กีฬาไม่นั่งขำกับเพื่อน
อืม
นั่งไหนอะ
นั่งไหนก็ได้
ตอนเนี้ยเราจะนั่งไหนอ่ะ
ไม่รู้
ตรงนี้แหละ นั่งมึงนั่งได้ไหม
โอเค
โอ้ ตั้งกล้องยังไงวะเนี่ย มันกลับด้านได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยว อาจจะต้องเชื่อม3อันนะ เพราะว่าต้องกลับด้านกล้องมาเป็นกล้องด้านหลังโอเคนะ
เออ